ดูอีกหนึ่งเรื่องที่มีแต่ขึ้นเอาขึ้นเอาไม่มีทางยุบเลยนะฮะ
โอ้โฮ ไม่ยุบจริงๆอา
คือราคาทองคำ คุณผู้ชมคือราคาทองคำเนี่ยปรับแล้วปรับอีกปรับแล้วปรับอีกแล้ววันนี้เปิดตลาดตอนเช้าขึ้นทีเดียว สี่ร้อยห้าสิบ บาท
เพราะฉะนั้น
เพราะฉะนั้นนี่คือทะลุ สี่หมื่น
เรียบร้อยแล้ว
คือคุณผู้ชมอาจจะบอกว่าช่วงกลางสัปดาห์ก็ทะลุ สี่หมื่น ไปแล้ว อันนั้นคือทะลุ สี่หมื่น ของทองรูปพรรณ
ถูกต้อง
แต่วันนี้แม้แต่ทองคำแท่ง
อืม
ก็ทะลุ สี่หมื่น เช่นเดียวกันนะโดยสมาคมทองคำเขาเปิดเผยราคาทองคำวันนี้ปรับขึ้นทันทีตั้งแต่ตอนเช้าเปิดตลาด สี่ร้อยห้าสิบ บาทเลย คือวันที่ผ่านมาเนี่ยมันตอนเปิดตลาดมันอาจจะขึ้นแค่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบ แต่ว่ารวมทั้งวันเนี่ยขึ้น สาม สาม สี่ร้อย แต่วันนี้เปิดตลาดปุ๊บขึ้นทีเดียว
ปัง
ร้อย สี่ร้อยห้าสิบ เลยนะครับ
โอ้โฮ
เพราะฉะนั้นราคาทองคำแท่งเอาแท่งก่อนนะ ตอนนี้รับซื้ออยู่ที่บาทละ สี่หมื่นหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท แน่นอนว่าราคาขายต้องสูงกว่า
ครับ
ราคาขายจะอยู่ที่ สี่หมื่นสองร้อยห้าสิบ บาท นี่ขนาดทองคำแท่งนะ
อืม
รูปพรรณสูงขึ้นไปอีก ทองรูปพรรณเนี่ยรับซื้ออยู่ที่บาทละ สามหมื่นสี่ร้อยสามสิบเอ็ด บาท สิบหก สตางค์ ส่วนราคาขายอยู่ที่ สี่หมื่นเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท อีกแค่ สองร้อยห้าสิบ จะกลายเป็น สี่หมื่นหนึ่งพัน แล้วคุณผู้ชม
อืม
ทีนี้ลองมาดูสถิติปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี่เพียงแค่ต้นเดือนเมษายนเท่านั้นนะ ราคาทองคำของเดือนมกราคมทั้งเดือนนะ ปรับขึ้น ห้าร้อยห้าสิบ บาท กุมภาพันธ์ทั้งเดือนปรับขึ้น สี่ร้อย บาท แต่พอมีนาคุณผู้ชม มีนาคมเดือนที่แล้วทั้งเดือนปรับขึ้นมา สามพันเก้าร้อยห้าสิบ
โอ้โฮ
บาท
เดือนเดียวนะครับน่ะเออ
เดือนเดียวปรับเกือบ สี่พัน แล้วพอดูเมษายนนะ เมษายนวันนี้เพิ่งจะวันที่หก ราคาทองปรับขึ้นมาแล้ว ยังไม่ถึงสัปดาห์นะ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท
ครับ
แล้วดูสิฮะ อย่างเดือนมกราเนี่ย ทั้งเดือนเนี่ยปรับขึ้นแค่ ห้าร้อยห้าสิบ
อืม
กุมภาทั้งเดือนปรับสี่ร้อยบาท
สี่ร้อยบาทเองเออ
แต่วันนี้วันเดียวปรับขึ้น สี่ร้อยห้าสิบ บาทโอ้โห
โอ้โฮ
สุดจริงๆนะ เพราะฉะนั้นราคาทองคำในช่วง
เออ
สาม เดือนมานี้เนี่ยปรับขึ้นไปแล้ว หกพันหกร้อย บาทคุณผู้ชม และแน่นอนว่าพอราคาทองมันปรับขึ้นเนี่ยนะครับ ก็ทำให้ผู้คนนะไปที่ร้านทองกันเต็มไปหมดเลย ทีมข่าวเราลงพื้นที่ไปที่ร้านทองจินหัวเฮงย่านเยาวราชนะครับ
โอ้โฮ
คึกคักมากประชาชนเนี่ยคนที่เขาซื้อทองเก็บไว้ เขาก็เอามาขายทำกำไรแล้ว
อา
จะได้เอาเงินไปใช้จ่ายในช่วงเทศกาลสงกรานต์
อ๋อ
ในขณะที่บางคนเนี่ยก็เอาเส้นเก่ามาขายแล้วก็เทิร์นเป็นเส้นใหม่ไปนะเพราะเขาบอกว่ายังไงก็ยังเก็บ
อา
เนื่องจากว่าทองคำเนี่ยมันเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยครับ
อาแหม วันนี้ผู้สื่อข่าวเราไปถ่ายภาพบรรยากาศ
อืม
ไม่รู้จะเอาทองไปขายบ้างหรือเปล่า <chuckles> เพราะว่าราคาดีเหลือเกินนะครับ
นั่นน่ะสินะเออ กับ